เป็นไงพูดถึงลูกเกมวันนี้หน่อยช่วงต้น
ก็ ต้นๆก็ไปตามเกมครับลูกพี่บอกให้สั่งไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งออก ก็ตามแผนที่ลูกพี่วางไว้
ไปวันนี้กลับมาเร่งเลยยกไหน
กลับมาเร่งยกสามไปไว้ยกสาม
ไปยกสามแต่ว่าก็ทำสำเร็จเนาะได้ยกสามแล้วได้นับต่อยโดนบริเวณไหน
ครับ ครับได้นับ ค้างพอดีแล้วหลายหมัดด้วยโดนหลายหมัด
คิดว่าจังหวะนั้นคิดว่าเขาจะลุกขึ้นมาไหม
ผมไม่น่าคิดนะ
เออพอเขาลุกขึ้นมาตอนนั้นในใจเราคิดอะไรอยู่
ในใจคิดก็เดินอัดเลยครับ
เดินอัดถ้ามีเวลาเหลืออีกสักประมาณ30
ครับ
วิคิดว่าปิดเกมได้ไหม
ปิดเกมได้
ปิดเกมได้เนาะแต่ว่าระฆังก็ช่วยไว้
ครับ
พอยกสี่ทำไมถอยออกมาตั้งรับเลยอะ
ก็ตั้งรับแล้วเกมไปไกลแล้วก็ลูกพี่บอกให้ตั้งรับไปเรื่อยๆเหมือนครับเหมือนเดิม
ตอนแรกเรากะจะเอาถึงน็อกเลยไหม
ก็จะเอาน้องเลยครับแต่ มันเอาน้องไม่ได้
คุมดีกว่าเนาะโดยรวมพอใจไหมเกมจบแบบนี้
ครับ ก็พอใจครับ
เคยเจอกันมาแล้วเนาะรอบหนึ่งที่กำแพงเพชร
ครับผม ครับ
วันนั้นไฟต์นั้นกับไฟต์นี้ไฟต์ไหนเหนื่อยกว่า
ไฟนี้ดีกว่าไฟนั้นไม่สบายผมขอลูกพี่ต่อยนะ
ไฟต์นั้นชนะไหม
ชนะครับ
ชนะไปปลายไหม
ชนะไปปลายครับพลิกครับ
ปลายเนาะ วันนี้ทำสำเร็จแล้วอยากขอบคุณใครบ้างครับ
อยากขอบคุณเทรนเนอร์อยากขอบคุณหัวหน้าค่ายครับอยากขอบคุณ FC ทางบ้านนะครับทำได้แล้ว
อัดฉีดมีไหมครับไฟต์นี้
มี30,000ครับ
30,000จากใครครับ
จาก แดงรถดีครับ
แรงรถดี
ครับ
ชนะมากี่ครั้งแล้วตอนนี้
ชนะมา นับ ไม่รู้นะครับแต่สามไฟหลังก็ชนะรวดครับ
ชนะรวดเลยเคยแพ้ใครมาไหม
ครับ แพ้ขุนศึกครับ
ฮะ
แพ้ขุนศึกครับ
ขุนศึกคาใจไหม
ครับ ก็คาใจครับ
อยากแก้มือไหม
ก็อยากอยู่ครับ
น้ำหนักได้กันไหม
น้ำหนัก ไม่น่าได้แล้วตอนนี้ครับ
ไม่น่าได้เนาะ น้ำหนักตอนนี้ที่ดีที่สุดเท่าไหร่ครับ
167นี่แหละครับ
16.7
ครับ
โอเคครับ